ย่างไปทั้งพุ่น ยังเดี๋ยวเบิ่งเห็ดดอกนี้ก่อนจักแม่นบ่แม่นล่ะ ลงป่าแล้วพี่น้อง ถ้ามองแล้วทางออกบุ เหลือมากก็จะเป็นดอกเห็ดอยู่ ตัวกันบ่ หาเห็ดครับผม ตอนนี้กะประมาณจักโมงนี่ ตอนนี้จักโมง ตอนนี้ห้าโมง สิบเจ็ดนาฬิกานี่ครับได้ประมาณเห็ดประมาณนี้ เห็ดผึ่งครับผมเห็ดผึ่งไข่ครับ เจ็ดนาฬิกาแล้ว นี่ครับคนหนึ่ง มันก็ได้เห็ดด้วยกันครับกำลังหาทางออก แม่นอยู่บ่ละเมฆ ต้องไปหางัดมัน เมฆเห็นดอกบักใหญ่นะเมื่อกี้ สองดอกนี่เดียวดอกหนึง ว้าว เห็นดอกน้อยเห็นดอกน้อยครับแต่ว่าที่ถ่ายให้เบิ่งครับ
โอ้
นี่ครับ
ไม่เห็นอีก
ผึ่งไข่ดอกน้อยครับ หวานนะครับเวลาเอาไปเฮ็ดกินนี่แบบหวานเลยล่ะ
ขึ้นไปทางไหนนี่
ลงลงไปตรงนี้เลยดักๆลงไปจังซี่
อันนี้มันไปเหมือนมันเล็กแล้วนี่ ต้องเห็นทางนี่
ก็ยังไปหาทางนะ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นดอกตัวมันก็สิบ่มีดอกแง่บ่วะ อีหยังวะ อีหยังวะ มันแม่นเห็ดหรืออีหยังเพิ่น หาทางออกอยู่ครับ
ดงไงเด้อ
เขามาเลิก
ถึงจะถึงสมองต้องสุด
เขามาเลิกหลายมันยังหา
ลงมาได้โอเค
หาหม้องออกบ่พอ จากทางใดเป็นทางใดบ่ น่าจะออกไปจังซี่ละ
ดูดิ
อิหยังอ่ะ เห็ดตะโลเห็ดตะโล
นี่เคยเก็บมาสอนเห็ดปะ ทำแบบ
ไม่ไปไป
หาไหม
นะครับทางออกมันก็อยู่ประมาณจังซี่ละครับ ทำแม่นแล้ววะ
ตอนนี้ผมเป็นขอเป็นตัว
กำลังยังหาทางออกครับ เข้าป่าหาเห็ดกันพี่น้อง ฝนตก กะมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ได้พอกินอยู่นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ครับเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งหลายแนวครับนี่เห็ดปวกยังนะครับผม ก็พอได้กินนะครับ มื้อนี้มันนำกันสามคนนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวหาต่อ บ่ค่อยมี เออ บ่ค่อยมีกับคนคนก็หลายครับคนก็สิอัน นี้แน่ มีแต่เห็ดผีเบียน เห็นแล้วครับดอกหนึ่งขาวๆ น่าจะแม่นเห็ดนะครับ พิสูจน์เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดผึ่งครับ เห็ดผึ่งไข่ครับ ตอนนี้ดอกนุ่มมันข้างหลังไอ้ใต้ดอกมันนะครับมันจะเป็นสีสีขาวแต่ว่าถ้ามันแก่แก่แล้วก็ เป็นดอกบานนะครับดอกบานใหญ่กว่านี้นะครับ พื้นท้องมันจะออกสีเหลืองนะครับผม ออกสีเหลือง ปาดขามันถิ่มครับ นาซิมีอีกอยู่ครับนาซิมีหมูนะครับ หาเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นะกระตา นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งแต่ว่า น่าจะ โรยล่านะครับ แต่ว่าเบิ่งก่อนนะครับเช็คเบิ่งก่อนนะครับ อาจจะเป็นแมงแมงกินก็ได้นะครับ แมงกินมันนะครับแต่ดอกมันอาจจะใส่ได้ดอกดอกอาจจะแข็งนะครับ เดี๋ยวจะเถา โอเคครับนี่ครับถ้าเกิดว่ามันบานนะครับดอกมันจะไตดอกมันจะเป็นสีเหลืองนะครับผม นี่ครับอันนี้ยังใส่ได้ครับยังแข็งนะครับ ยังไปล้างแกงได้นะครับ ไอ้ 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 มื่อนี้มานำ กันนะครับสามคนนะครับ มาพอหมูอีกครับ หมูแถวตรงนี้ หลายนะครับรถหลายคันนะครับทั้งกระบะทั้งมอไซค์นะครับ เขาเจ้าว่าเห็ดเพิงนี้ กินได้ทุกแบบนะครับกินได้นะครับ บ่ว่าสีดอกสีดำหรือสีหยังนะครับแต่ว่า เอาเอาแต่โตเคยกินนะครับโตบ่เคยกินก็บ่เอานะครับ โตเคยเก็บเคยกินนะครับ เห็นหมู่เพิ่นเอาไปก็บ่เอา <laughs> เนี่ยบ่เคยกินนะครับบ่เคยเก็บใส่กระตาเคลียนะครับ ไปทางใดนะเนาะบาน ลงอีกครับครับพ่อนะครับ ครับพ่อดอกงามๆนะครับ คนหลายครับตาไผตามันนะครับ เป็นของเฮาก็เป็นของเฮานะครับผม กลับมาทางนี้พี่น้อง ฮะ เออ พี่พี่ อ้ายเพิ่นเห็นนะครับอ้ายเพิ่นเห็นเจ้าของถิ่นนะครับ อ้ายเพิ่นเห็นเจ้าของถิ่นเพิ่นบอกกันนะครับว่ามันไปทางใดนะครับ เจ้าของป่า ลองลองรอเบิ่งอีกพี่น้อง มาสวยแน่ครับมื้อนี้ มาสวยนะครับ เขามาบางคนก็เจ้าก็ออกไปแล้วนะครับก็เจ้าหาจนพ้อแล้วนะครับ
เอาจุ่มดีกว่า
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจุ่มดีกว่า
พ่อไงอ่ะนี่
นะครับ เห็ดเผิ่งไข่ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เห็ดเผิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ่อนๆพี่น้อง
มันยอดมาก
เห็ดเผิ่งไข่เนี่ยแบบมีแต่ดอกงามเลยครับ
นี่ครับ อืม
เอาไปแกงนี่หวานนะครับเป็นเป็นเห็ดเผิ่งครับ เอาไหมเมฆเอาดอกนี้เราบอก
เก็บเรียบร้อยแล้ว
โอ้ไหวแถวไป เห็ดเผิ่งไข่ครับ
แวะหันแวะหนีทางออกคิดดูสิ
หอดบ่หัวจากทางออก มือบ้านไหนข้างอยุ่ไซครับบัดนี้
เดี๋ยวเรา
นี่ครับเห็ดในกระตา นี่เป็นกระตาผมครับอันนี้กระตา กระตาลานเป็นเผิ่งไข่
อะไรอ่ะเออเออ
นี่กระตาผม
อะไรอ่ะ
แม่นอยู่บ่เมฆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่อ่ะ
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวท้ายนะท้าย เห็นครับดอกหนึ่ง ว้าว ไม่นี่ไปเห็นทางออกเห็นแต่เห็ดคุณนะครับเออ นี่ครับเห็ดดอก
อุ้ยดอกดอกใจอ่ะ
โชว์สิ
อวบ
เห็ดเผิ่งไข่นี่มีแต่ดอกอวบๆครับดอกอวบๆงามๆทั้งนั้นเลย
แต่เบิ่งที่แล้วนะ
ฮะ โอ้ย หาทางออกครับ ฮะ เออดอกจุ่มก็ไว้นั่นแหละ ตอนนี้หาทางออกก่อนครับคุณคำ ไม่เห็นทางออก เห็ดครับ โอ้ย หมุนหาทางออกมัน จะอยู่ใส่เด้อบ่เนี่ยตรงแง่ไร เห็นแล้วเห็นแล้วครับทางออกครับ อ้าว บ่แม่นเห็ดบ่นี่ดอกนี่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเห็ดครับ อ้าวเชียว นี่ครับ แม่นอีหลีครับเห็ดผึ่ง
เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดผึ่งไข่
เห็ดผึ่งไข่ครับ ดอกงามครับอวบๆหวานๆครับ
เดี๋ยวผมจะซื้อไปจับมันทำให้ดอก
นี่นี่เราใส่ไปนี่ นี่ แม่นแม่น
เอามือ
อุ้ยเห็ดยังไงเห็ดละโงกว่ะ
มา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  อืม
ครับผม เห็ดมื้อนี้ก็พอได้อยากได้กินแล้วครับผมพี่น้อง ฝากเป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวบอยขวัญชัย Channel หน่อยเด้อครับผม วันนี้สิออกเมื่อบ้านแล้วครับผมพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ